คนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ มีใครขายครอฟเฟิลมั้งไหม เพราะวันนี้เขาจะมาแจก สี่ ไอเดียนะคะ ไว้สำหรับแต่งครอฟเฟิลให้ดูน่ากินกัน และวัตถุดิบส่วนใหญ่มาจากแมคโครค่ะ ไม่ก็ใครเปิดร้านน้ำแล้วเปิดครอฟเฟิลด้วยเนี่ย จะมีวัตถุดิบแบบใช้ร่วมกันได้ มาเริ่มจากเตรียมครัวซองกันก่อนเลย เขาจะใช้ครัวซองสำเร็จรูปในแมคโครค่ะ เป็นของเอโร่นำออกมาพักในถาดให้ขึ้นฟูเต็มที่ค่ะ เขาใช้ราวๆประมาณ สาม ชั่วโมง จากนั้นก็เดี๋ยวเราจะนำไปคลุกกับน้ำตาลคาราเมลก่อน ถึงค่อยนำมาอบในพิมพ์วอฟเฟิลถ้าเราพักแป้งได้ที่แล้วก็ความร้อนถึงนะคะ เราจะได้ครอฟเฟิลตัวอ้วนๆแบบนี้เลย เวลากัดไปแล้วต้องฟูแป้งต้องเหนียวนุ่มนะ ถ้ากินแล้วเป็นไตๆแปลว่าเราพักแป้งไม่มากพอ อันนี้เป็นแบบแรกนะคะ เขาเคยทำลงคลิปไปแล้วนะ ชื่อว่าโอวัลตินครอฟเฟิลตัวฐานจะเป็นวิปครีม white malt แล้วก็ซอสโอวัลตินค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีเวลาเตรียมก็วิปครีมธรรมดาแล้วก็ซอสช็อกโกแลตได้เลย ตกแต่งด้วยผลไม้สดแล้วก็คุกกี้โอวัลตินค่ะ เขาชอบคุกกี้โอวัลตินตัวนี้มากๆนะคะ อยู่โซนเดียวกับโอวัลตินนั่นแหละ ชิ้นใหญ่แล้วก็เวลาถ่ายรูปออกมามันดู photogenic มาก ต่อไปเนี่ยเราจะมาตกแต่งอีก สาม ลายที่เหลือนะคะ วัตถุดิบคล้ายๆกับรอบแรกเลย อย่างอันที่สองเนี่ยเขาจะเพิ่ม mixed berry แยมสตรอเบอรี่พีชในน้ำเชื่อมนะคะบลูเบอรี่แล้วก็โอวัลติน flake อันนี้ก็จะให้ feel แบบว่าครอฟเฟิลผลไม้รวม ต่อไปก็จะเป็น banana brownie นะคะ ก็จะมีกล้วยแล้วก็ขนมบราวนี่ค่ะโรยด้วยโอวัลติน flake อีกครั้งนึง แล้วก็ซอสโอวัลตินทับลงไปนะคะ น่ากินมากๆ และอันสุดท้าย double cookie นะคะ ก็จะมีแต่คุกกี้ล้วนๆเลย เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่กินผลไม้เป็น choice ตัวเลือกให้เขาอีกอันนึง ยิ่งมีให้เลือกหลาย ๆ แบบมันกระตุ้นให้คนอยากซื้อหลาย ๆ ชิ้นด้วยนะ หั่นให้ดูชิ้นหนึ่งนะคะ หน้าตาก็จะได้แบบนี้เลย อร่อยมาก ลองมาทำตามกันดู